สวัสดีครับพบกันในรายการสหวิทยาโหรานะรายการของเราในรอบนี้ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปนะครับอย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะครับนะ นะเราก็มากันแล้วนะครับนะ เข้ามากันได้ครับนะถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้นะขอรับนะช่วยกดแชร์ออกไปด้วย
มาหรือยัง
ยังไม่มีใครมาถามนะเดี๋ยวรอคนมาถามก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว มาแล้วเหรอมาเดี๋ยวตอบให้นะ รอเดี๋ยว
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,000
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว เอามาครับ
ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษาคนละ1ข้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ดูครอบคลุมและเวลา3วันค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
มาครับ
ส้มจี๊ดแชร์แล้วนะคะ
มา
ดวงการเงินใน3วันนี้จะมีเข้ามาบ้างไหมคะ ดูดิมีแต่คนถาม
ต้องวางแผนให้ดีมันเหมือนกับว่า
มัน 50-50อ่ะ
ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีอะช่วงนี้มันเหมือนกับคุณเหมือนกับ โอ้ยมันฝืดเหลือเกินอะต้องวางแผนนะใช้สมอง
แต่ว่าไพ่นี้อาจจะแปลว่า มีนารีอุปถัมภ์ก็คืออาจจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ได้นะคะผู้ใหญ่ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมา เอ๊ะทำไมเปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมมันก็ยังร้อนในฝนก็ตก เป็นไหมร้อนไหม แม้ว่าร้อนนะ
หนาว หนาว
โอ้ไม่ได้สระผมแน่เลย
คนปกติ
ทำไมอะทำไมพูดอย่างนี้อะ
หนาว หนาวไง
บางทีโอ้ไปเดินห้างก็ยังเหงื่อแตกโอ้ก็ยังงงตัวเองอะหรือขี้ร้อน ขี้ร้อนอะไรขนาดนั้น
อยู่จนชินไงอยู่แอร์จนชินนี่ไม่ชิน เร็วแซ่ เร็ว เร็วคนละ 9,999 แชร์
เราค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะแยมแชร์แล้วนะคะอายุ37คนที่ชื่อซันรอบนี้เลิกกันจริงๆไหมคะ
เราไม่ดูเรื่องเลิกครับเพราะว่าเลิกกันทีไรเราโดนด่าทุกทีครับพูดตรงๆ แล้วมันดูไม่ได้เอา
ไม่ดู
ดูคุณโม
ถามเรื่องอื่นนะคะถามเรื่องอื่น
เอาคุณโมว่ามา
โมไม่มีค่ะโมไม่มีแชร์
ไม่มีผู้แชร์เอาแชร์แล้ว
เอาแชร์แล้วเอาแชร์แล้วโมแชร์แล้ว26แฟนจะเลิกยุ่งกับแฟนเก่าชื่อมดเพื่อเราไหมคะ นะดูเหรอ
มันชิงรักหักสวาทอะเราไม่ดูนะ อะไรที่มันชิงรักหักสวาทอะต้องไปดูกับเราครับดูกับผม
ส่วนตัว
เริ่ม ดูกับอาจารย์โอเริ่มต้นที่100 บาทดูกับผมอาจารย์ทอปครับ
ถามข้ออื่นแล้วค่ะนะ ถามข้ออื่นนะ
ดูกับอาจารย์ท็อปเพียง 1,500 บาทถูกๆดีๆนะ
ข้างหน้านี้มีสิทธิ์ถามนะคะถามเรื่องอื่นมานะคะ แต่ว่าถ้าอยากถามเรื่องนี้จริงๆมาดูส่วนตัวข้างหลังได้ค่ะมีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดู
เรื่องคลอดลูกเราไม่ดูนะครับนะ
โม26 สายแชร์แล้วจะมีข่าวดีเรื่องคลอดลูกอ๋อ
เราไม่ดูครับนะ
เรื่องอะไรเรื่องคลอดลูก
เราไม่มีไม่
ข่าวดีอะไรวะ
เดี๋ยวไม่ดู นะเอาใครไม่มีผู้แชร์ถือสลากไปเองนะครับนะ
คุณเกมต้องแชร์ก่อนนะคะ
ไม่มีผู้แชร์
คุณโม 26หัวหน้ามองเรายังไงเรื่องการทำงานคะอดทนจะดีไหม
ไพ่ดีครับ
หัวหน้าดีหัวหน้าดี
เขามองเราดีมีเมตตามหานิยมนะครับนะ โดยท่านอาจารย์โอ
เป็นหัวหน้าที่ดีนะคะ เขามองเมตตาเราอ่ะเขาเมตตาเรา
นะมองดีมีเมตตามหานิยม
อาจารย์มีการอุปถัมภ์ด้วย
นะ
เขาดีค่ะเขาดีนะคะทนไปจะดีนะคะแยม37กับคนชื่อซันเขาจะมาง้อไหมคะ
แยม ว่าตามหน้าไพ่นะครับไม่ครับเหมือนรอ
เขารอคนง้อ
เขารอให้คุณไปง้อเขานะ
ทราย32สามีคิดและรู้สึกยังไงคะ
ไพ่บอกตอบแค่ไพ่หน้าไพ่นะว่าดีหรือไม่ดีตอบแค่นี้นะคิดแล้วรู้สึกยังไง
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ค่อยอยากคุยกับคุณ <laughs> นะแต่พูดจริงนะ
ไม่ดีเลยอ่ะ3 วันนี้ประคองกันไปก่อนนะคะ
นะ
อย่าเพิ่งไปเลิกกันนะ
นะไปพาไปทำบุญลงหน้าทองเสริมดวงเสริมราศี
ลงศพก็ได้ ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือ
ทำบุญเปรตพลีก็ได้นะ
หรือว่าจะเป็นทำบุญลงศพนะคะ ขึ้นมาเป็นเดทนะคะ
เขาเรียกทำบุญเปรตพลีให้กับเจ้ากรรมนายเวรชั้นสูงนะ
แบบที่อาจารย์ทับทำเนี่ย ออนไลน์ทุกวันเลยค่ะ ทำออนไลน์ทำบุญออนไลน์
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ประธานสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าท้องสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ
และครอบครูค่ะ
ตามนี้ครับอ่ะไป เอาเลย
มาเฟลินไม่ได้แชร์นะคะขอข้ามนะคะแชร์ก่อนนะคะ เราดู3วันนะคะอ่ะสี่พี่ออยน้องสาวแฟนคิดยังไงกับเราคะ
เขาไม่ได้สนใจอะไรเราเลย
เขาคิดว่าคุณยังไงก็ได้สบาย
เขาไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเราเลยนะไม่ได้เข่งอะไรกับเราอ่ะ
คุณจะดูเดือนหน้าจริงๆเหรอดู3วันนะคะ
ดู3วันนี้ถามว่าอะไรว่ามาเดี๋ยวดูให้
เฟลินเดือนหน้าวันที่18แข่งเต้นจะชนะไหมคะ ไม่อ่ะ
คือ คุณต้องฝึกจนสลบเหมือดอ่ะถึงคือคุณต้องฝึกแบบจนเรียกว่า เหนื่อยสุดๆอ่ะ ผมพูดแค่นี้นะผมไม่ได้บอกว่า
ฝึกหนัก
ฝึกหนัก ถ้าคุณอยากจะได้จริงๆคุณต้องฝึกให้หนักเลยเพราะว่าไพ่มันบอกไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่า ถ้าคุณไม่ฝึกหนักไพ่มันบอกมันไม่รับรองการชนะให้คุณเลย นะ
ระวังสุขภาพด้วยนะคะ
ผมบอกแค่นี้นะเพราะว่าดูแค่3วันนี้
เหนื่อยมากไปก็เป็นห่วงนะ
ถ้าคุณใกล้ๆอ่ะ จะแข่งอ่ะคุณค่อยมาถามดีกว่าชัวร์กว่าแต่ตอนนี้บอกตรงๆนะตัวคุณระวังสุขภาพตัวเองไว้ให้ดีจะดีที่สุดให้มันว่างั้นนะใช่ไหม
สุขภาพอะสำคัญจริงๆอย่าไปเหนื่อยมากนะเหนื่อยบ้างแล้วเป็นแบบเมื่อกี้นะทอม
อ่ะ A17 ไม่มีผู้แชร์
เดี๋ยวขอดูตาอาจารย์ท็อปหน่อยตาอาจารย์ท็อป
ก็แปลว่าสละไปเอง นะ <laughs> ทำงงไงงง มา
เอค่ะเอไม่แชร์
ไม่มีผู้แชร์การก็ไม่มีแชร์ก็ไม่มีแชร์ก็ถือว่าสละสิทธิ์กันไปเอง เพราะว่าผมบอกแล้วมันต้องมีผู้แชร์เดี๋ยวผมทำให้ดูไหมล่ะไม่ยากหรอกนะ ว่าผมวางมือถือที่ไรเป็นงี้กันทุกทีนะลืมแชร์กันนะไม่สนใจเรื่องแชร์โอ้ฉันจะถามอย่างเดียวมา อ่ะ เอาการ45สามีคิดยังไงกับเราดูไปแล้วเนอะ
เอ๊ะ อะไร
ออกการเอ้ยไม่มีผู้แชร์นี่หว่าการเนอะ
การไหนไม่มีผู้แชร์
แชร์ เดี๋ยวผมทำให้ดูผู้แชร์
บอยมีค่ะบอย45บอย45สามีเขาคิดยังไงกับหนูคะ
เอาว่าไปตามนะ
ไม่ใช่ข้างบนคือ อ๋อคนละคนค่ะ
เขาเหมือนเบื่อ
บอย 45สามีคิดยังไงกับหนู
เขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะเขาเหมือนเสียใจ
เขา เสียใจเขาอกหักเขาอะไรก็ไม่รู้เรารู้สึกว่า เสียความรู้สึกอย่างรุนแรงนะคะเสียใจ
คนที่บอกว่าแชร์แล้วมีผู้มีข้างหลังมีผู้แชร์ปะ เนี่ยดูไม่ยากนะ
บอยสามีอ่ะเนี่ยบอยเนี่ยมีผู้แชร์
อ่ะ
ไม่รู้ไม่มีผู้แชร์นะคะไม่รู้ไม่มีผู้แชร์นะคะ
อยากเห็นผู้แชร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้
มันไม่ขึ้นก็คือสาธารณะไงคะต้องแชร์สาธารณะหรือแชร์เข้ากลุ่มที่เขาอนุมัติโพสต์อ่ะหรือแบบว่าอยากแชร์ให้มีผู้แชร์นะไปแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีนะคะกลุ่มชมรมร่างทรงนานาชาติกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ก็
อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองค่ะกลุ่มไพ่ยิปซีที่มี 40,000 คนนะคะแชร์เข้ากลุ่มแชร์ไลฟ์สดหมอดูเข้ากลุ่มได้เลย อยากแชร์แชร์เลยนะคะ
เห็นไหมครับนะผู้แชร์นะไม่ยากครับผมนะ ไม่ยาก เอาละ ก็เดี๋ยวดูเวลาก่อน เวลาก็หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์โอก็จะไปที่รายการยิปซีโอ้ สิริกรแล้วนะครับอีก1
อืม
นาทีข้างหน้าเจอกัน
ไม่รอเขาเหรอ
ก็เขาไม่มีผู้แชร์ก็รอแชร์มาตั้ง99รอบแล้วอะเนี่ยดูดิ
เอาไปก็ไป
จนอาจารย์เขา บอกแล้วว่าวางมือถือทีไรมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นทุกทีเดี๋ยวดูลูกตาอีกที
ไปยิปซีโอ้ สิริกรต่อนะคะเพจนะคะ
ดูลูกตาอาจารย์เขา นะ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะมันเรื่องประหลาดอะ